ธรรมชาติ ต้นไม้ต้นไหล มาชมวิวธรรมชาติ ลำคลองของเล่น ต้นไม้นานา แดดมันส่องพี่น้อง ธรรมชาติ ต้นอะไรมีน้ำมีคลองน้ำด้วยนะ คลองน้ำไหลลงมาด้วย มีน้ำตกน้อยๆด้วย นี่น้ำตกน้ำตก <laughs> น้ำตกพี่น้อง โอ้ โอ้ตรงนี้ยังดี บรรยากาศดี โอ้นี่พาดูคลองน้ำโอ้เนี่ยก็ทำมาอย่างดีเลยนะ โอ้ยตัวอะไรน่ะ โอ้มีตัวนี้ด้วยพ่อ นี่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  จับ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 ไปแล้วไปแล้ว อ๋อที่อยู่ของเขา โอ้มีสระอยู่ โอ้ดำน้ำได้ แดดกำลังส่อง ได้ยินเสียงน้ำตกบ่ เสียงน้ำตกป่ะจ๊ะ มีที่นั่งเล่น ครับ <laughs> ตาได้ไง ตานั่งไง ดอกไม้ดอก ดอกนี่กำลังออกพี่น้อง ดอกไม้กำลังออก ออกดอก เยอะเลย แม่ยาสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดอกไม้ ดอกอย่างน้อยในบัดที่นี่ มาเจอต้นนี้แล้วพี่น้องไอ้ดอกอีหยังน้อยเนี่ยเนาะ ออกเต็มต้นเลย คล้ายๆดอก อันนั้นเนาะแต่ว่าดอกอะไรไม่รู้ สีงามอยู่ด้วยล่ะพี่น้อง ดอกไม้สวยๆจ้าแต่ไม่รู้ดอกอะไร